อันนี้เก่าแก่มากจานนี้ชื่อว่าอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
ข้าวมันส้มตำ
อันนี้มีมะละกอกับอะไร
ปลาสีขน
ปลาสีขนแล้วก็อะไร
แล้วก็มะขาม
ไม่มีการใส่น้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
ไม่มีไม่มีมีแค่เป็นแบบนี้ไว้ทางหากเออ
อ่า อ่าแล้วก็จะมีคือไม่ใช่ข้าวธรรมดาเป็นข้าวมัน
เป็นข้าวมันหุงหม้อ
เหมือนเหมือนข้าวมันไก่ไหม
เออเหมือนข้าวมันไก่อะเพราะว่าเขาแต่อันนี้ก็ใส่กะทิ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำมันใช้กะทิ
ใช้กะทิ
แบบภาคใต้ถูกไหม
เออใส่กะทิแล้วก็ใส่เกลือ
แต่ก็คลุกลงไป
ใส่น้ำตาลหน่อย เออ
แล้วทำไมมันต้องมีอันนี้คืออะไรอ่ะ
น้ำตาลเฉยๆเคี่ยว
ไม่ไม่ไม่ได้ผสมน้ำมะขามเลย
ไม่ไม่ผสมสมน้ำปลา
อ๋อน้ำตาลน้ำปลาเคี่ยวแล้วเอามาราดเลยเหรอ
เธอมาราดเลยเธอลองราด
อ่ะแล้วมันจะไม่หวานเหรอ
เธอเธอทานไม่หวานเธอก็ราดน้อย
แล้วก็คลุกเลยนะ
เออเออคลุกไปแล้วเธอก็ทานไป
อืม อืมมันอร่อยเพราะตัวน้ำตาลปี๊บรสชาตินะครับมันไม่ใช่ส้มตำแต่เขาเรียกว่าข้าวมันส้มตำเพราะมันมีมะละกอ
มีมะละกอ
แต่รสชาติเนี่ยมันเป็นมะละกอกรอบๆเหมือนเหมือนเอาแล้วตัวมะละกอเนี่ยมายำกับตัวปลาสีขนปลาสีขนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปลาทูถูกไหม
มันไม่คล้ายจ้ะเออปลาทูมันไปอีกอย่างไม่คล้าย
ไม่คล้ายกันเหรอ อ๋อไหนไหนมีเขามีปลาให้ดูด้วยอ่ะมา
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
เหมือนเหมือนข้างเหลืองไหม
มันคล้ายๆเออมันคล้ายๆเออมันคล้ายๆ
คล้ายๆข้างเหลือง อ่า แล้วค่อยเอามาคลุกเคล้ากับมะละกออีกทีนึงอ๋อ
แล้วเดี๋ยว ใช่ใช่เออใช่
โอ้โหอร่อยอ่ะ